โซนแรกเรามาทำกันศาสตร์ให้กับกิ้งก่าหายาก
เอ้าสวัสดีครับ
มันกัดไหม
ไม่กัดครับ
มันมองหน้าพี่เลยอ่ะ เป็นไงพอทีมมาติดเป็นม่านไฟฟ้าหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับ สบายมากเลยพี่ซี เข้ามาในบ้านเนี่ยเพื่อนคิดว่าเป็นแบบโทนี่สตาร์กหมดเลย
ติดให้ทุกห้องเลยค่ะ ทุ่มสุดๆเลยค่ะ
โอเค Google Rudolph
บ้านในฝันของเคเป็นยังไง
เป็นแบบนี้เลยครับ เป็นอะไรที่แบบเราใช้ได้ทุกส่วนแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเยอะๆแล้วก็อีกอย่างคือ smart home
เนี่ยนี่ของจริงป่ะ
ลองจับดู
มินิเกมทั้ง3เรื่องนี้นะคะ แล้วมีแอบซ่อนเรื่องที่โกหกอยู่1เรื่อง
ครับ เรื่องที่เคโกหกนะครับ ก็คือเรื่องที่3 3 3 3ครับ
เด้งไม่ช่วยกันเลยนะ
อันนี้ทีมงานช่วยโกหกนะครับเขาบอกว่าให้พูดว่าซื้อกิ้งก่ามาเดี๋ยวพี่ซีก็คิดว่าเป็นเรื่องจริง
ทำไมอ่ะ ไม่ได้สั่งกิ้งก่ามาจากกาลาปากอสเหรอ
ส่วนใหญ่สัตว์มาจากกาลาปากอสมันจะแบบติดไซเตสเขาไม่ค่อยให้เอามา
อ๋อ ความรู้รอบตัวพี่น้อยอะเนาะ <laughs> ทีมงานเนี่ยยังไงเนี่ย
งั้นไปหยิบของรางวัลให้พี่ซีเลยไหม หยิบของรางวัล เอาละครับได้เวลาไปหยิบของรางวัลให้พี่ซีนะครับตามมาเลย อันนี้มันจะดูน่ากลัวไหมใช้อันนี้หยิบอันนี้จริงๆมันเป็นที่กันสุนัขกัดนะครับแต่พอดีว่าน้องแม็กซ์เนี่ยเวลาเขาอยู่ในกรงของเขาเนี่ยเขาจะมีความห่วงที่นิดหนึ่งก็จะมีความ aggressive นิดหนึ่งนะครับเราก็ต้องใช้ protection ขึ้นมาแต่แบบเวลาน้องขึ้นมือแล้วน้องก็จะ friendly มากมา แม็กซ์สิ แป๊บหนึ่ง ได้ครับแป๊บหนึ่ง <laughs> นิ่งก่อนแม็กซ์ ตามกติกานะครับพี่ซีตอบคำถามผิดนะครับก็จะเอาเจ้าตัวแม็กซ์เนี่ยไปเกาะไหล่พี่ซีแล้วก็ให้พี่ซีถ่ายรูปนะครับนี่ครับเป็นเด็กดีนะครับ มันเพิ่งออกจากกรงมันเพิ่งออกจากกรง เดี๋ยวไปกัดพี่ซี มาแล้วครับรางวัล
ไม่อยากอ่ะ
ทำไมพี่ไม่เคยได้รางวัลอะไรเลยอย่างนั้นนะคะ
แม็กซ์ค่ะ
มีแต่คนอยากจับนะครับ
แม็กมันแก่แล้วใช่ไหมคะ
ปีเดียวเองครับยังเด็กๆอยู่ลองรูปก่อนครับซอฟๆ
แม็กอย่าดื้อนะขอร้องไม่ไม่ไม่อ๋อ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 ผิวหนังเหมือน
ไว้ตรงนี้ไหมครับ
หัวเข่าอาม่า
กังวลว่าเออตรงเนี้ย
โอ้แล้วลูกขามัน
เฮ้ย
พี่ซีเร็วถ้าพี่ซีนิ่งๆอย่างเงี้ยนิ่งๆเหมือนหุ่นยนต์อ่ะเออ พี่ซีนั่งตรงๆพี่ซีต้องนั่งตรงๆ
อ่ะพี่ซีได้ตรงๆครับมันไม่ขยับ
ไม่พี่ซีนั่งตรงๆก่อนนั่งตรงๆหันไปชิดๆกับเคหน่อย แล้วยิ้ม
น้ำตาจะไหล แกมันใส่ด้วย เล็บมัน อย่างนี้นะ
เขาจะร้องไห้แล้วอ่ะ
แม่ลูกเข่าไหมครับ
หมอนดีกว่าหมอนดีกว่าโอ้
ยิ่งขยับมันจะยิ่งเดินนะครับ
แม็ก แกไม่ได้ผิดอะไรนะที่แกเกิดมาเป็นกิ้งก่าแต่พี่ไม่ชอบ แม็ก แม็กอย่าไปแม็ก
เคชอบเพอ
แม็กอย่ามองเรา
พี่มองกล้องยิ้ม
เงียบเงียบเดี๋ยวมันตกใจ
โอเคก็ยก
โอ๊ยเค ขึ้นไป โอ๊ยมันเป็นอะไร โอ๊ยเค
ตีว่าดีไหมครับ
สีว่าเคค่ะ น้ำตาไหลเลยค่ะ
ยังไม่ได้ภาพสวยๆเลยอ่ะ
มันควรจะได้ภาพสวยเหรอ
เนี่ยครับพี่ซีถ้าจับวางโอเค
มันไม่ใช่ขนมิงนะ
ถ้าเรานิ่งมันจะนิ่ง
มันไม่ใช่ขนมิงนะมันดูไม่ปุยอ่ะคือตัวนี้หน้าตามันไม่ได้น่ารังเกียจนะแบบหน้าตามันดูใสซื่อบริสุทธิ์มากแต่ว่า
ใช่ไหม
ผิวหนังเหมือนหัวเข่าอาม่าเลย
จุ๊บเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยว
จุบเราไม่กลายร่างเป็นเจ้าชายแน่ๆ
ถ้าวางตรงนี้แล้วถ้าดิ้นนะเขาจะขึ้นมาบนหัวเชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เป็นไรเชื่อ แม่ครับ
เออถ้าถ่ายรูป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นิ่งได้ก็บุญละ กินการรับ
หลับ
อย่าตื่นอย่าตื่นเข้ามาใกล้มันตกใจ
ให้ลูกดูให้ลูกดู
เอาตัวนี้อีกตัว
ท้ายสุดนี้ปล่อยน้องแม็กไต่ทีมงานเราไปก่อนนะคะจะมอบของที่ระลึกนะคะชิ้นสุดท้ายเอาไว้ให้ความบันเทิงกับน้องกิ้งก่าน้อยนะคะ
ขอบคุณครับ
JBL Go 3 ค่ะ ตัวนี้กันน้ำได้ด้วย
อันนี้คือแลกกับแม็ก
และไม่แม็กอยู่กับที่ดีแล้วนะแล้วก็มันฉลาดมากใช่ไหมสอนให้มันเต้นด้วยนะ
ได้เลย
แทงโก้เผื่อมีคลิป YouTube ตัวใหม่
เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีตัวใหญ่กว่านี้เดี๋ยวเอามาให้พี่ซีอีกรอบถ้าคนดูอยากเห็นก็คอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้เลยนะเดี๋ยวเอาไปให้พี่ซีถึงที่เลย
ไม่ซาบซึ้งน้ำใจเท่าไหร่เลย ความระทึกใจยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวไปดูห้องข้างล่างต่อเลยค่ะ นี่ในบ้านชั้นล่างยังมีอีกห้องนึงห้องนี้ดูเหมือนยังไม่รู้ว่าจะเอาไว้ใช้ทำอะไร
ใช่ครับ
ห้องนี้เรียกว่าอะไรคะเนี่ย
คือจริงๆเนี่ยมันจะเป็นโซนที่ตอนแรกเรากล่าวว่าเป็นโซนซักล้างเป็นโซนสวนแต่เรารู้สึกว่าพื้นที่มันเยอะระดับหนึ่งเราก็เลยแบบตัดสินใจแบบปิดทุกอย่างแล้วก็ติดแอร์ติดพัดลมเลย
โอ้มีกั้นห้องทำเพิ่มเติมมาตัวนี้คือต่อเติมใช่ไหมเราว่าตัวเนี้ยเหมาะเป็นสตูดิโอมากเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูมีความแบบว่าไม้มีโอ๊ย เปลี่ยนห้องแล้วเปลี่ยนสัตว์ไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนตัดไปเลย
โอเคเหมาะสมกับใบหน้ามากในการเลี้ยงอะไรอย่างงี้ไม่กลัวนี่น่ารักค่ะโอ๊ยตายน่ารักจังเลย
อันนี้กลัวไหมครับอันนี้กล้าอุ้มไหมครับ
โอ้ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ซีลีนครับ
ซีลีนเพิ่งมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กี่เดือนคะเนี่ย
ประมาณ2 เดือนนิด
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะซีลีน
ๆตัดภาพไปดูตอนแม็ก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย คนละอย่างกันเลย
ห้องนี้เราให้อุปกรณ์ของทาง PZent น่ะเข้ามาติดให้ ซึ่งจริงๆอ่ะมีตัวที่ฉลาดที่สุดคือตัว Environmental Sensor ตัวนั้น ซึ่งสามารถแบบรู้อุณหภูมิแล้วก็ควบคุมตัวแอร์หรือเครื่องปรับอากาศได้ด้วย
ครับ
คือบางทีเครื่องปรับอากาศเรามันไม่ได้ต้องเปิดไว้ตลอดเวลา ยกเว้นห้องนี้เป็นห้องแบบมีของที่เสียได้อย่างเช่นกระเป๋ารองเท้าหรือว่าพวกไวน์บางคนเอาห้องมาเก็บไว้หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มีตัวนี้มันก็จะเป็นการแบบว่าควบคุมการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าและตัวพลังงานด้วย นี่สวิตช์สวยไหม ที่บอกว่าห้องนี้เหมือนสตูดิโอเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะรู้สึกว่าถ้าเราติดเซ็นเซอร์นี้ให้แล้วอุณหภูมิห้องสูงกว่า 30 องศาปั๊บแอร์เปิดทันที มันก็จะเป็นเหมือนกับตัว
อืม
control ควบคุมตัวแอร์ได้ด้วยก็ทำให้ของไม่เสียค่ะบางทีอย่างห้องถ่ายทำก็จะมีพวกอุปกรณ์กล้องมีอะไรเงี้ยถ้าโดนแดดโดนอะไรแรงๆเรื่อยๆสายไฟหรือแม้กระทั่งตัวเลนส์ก็อาจจะแบบเสื่อมคุณภาพ
ครับ
ไฟห้องนี้แล้วก็ติดตัวหลอดของ WiZ ไปให้เหมือนกันนะคะเปลี่ยนสีได้เหมือนกันห้องนี้เพลินๆใช่
ก็เหมาะเลยนะที่เป็นแบบสตูอย่างที่พี่ซีบอก
ใช่ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกันไปด้วยกันละเนี่ย โอเคตัวนี้อนุญาตให้ไปได้นะได้เลยจ้า
บ๊ายบายพี่ๆก่อนเร็ว
มุมตรงนี้มีของที่มาวางเป็นแบบ decoration item ให้ แล้วเป็น hot item ด้วยนี่ เครื่องชงกาแฟ
อุ้ย
Nespresso Atelier ตัวนี้พี่เพิ่งไปรีวิวมาเลยแล้วพี่แบบรู้สึกว่าพี่ชอบมันมากทุกคนที่มา happy มากเพราะว่าเครื่องนี้สะดวกแล้วก็กาแฟอร่อยมากเลยด้วย
อืม
ปกติคนชอบกินกาแฟก็จะประมาณ2 type บางคนชอบกินกาแฟดำไปเลยคนแบบคุณพ่ออาจจะชอบกาแฟดำพวกเอสเปรสโซ่ใช่ปะแต่มันทำได้ครอบคลุมทุกสูตรเลยไปจนถึงลาเต้ลาเต้คือแบบตรงนี้มันจะมีที่ตีฟองนมได้ด้วยก็ใส่นมเข้าไปก่อนแล้วก็
ครับ อืม อืม
ตีฟองนมกดลาเต้เนี่ยนะคะมันจะมีแบบหลายๆที่มาของตัวกาแฟในการเพาะปลูกอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวที่ผู้หญิงจะชอบหน่อยก็จะแบบเนี้ยก็จะมีพวก
อืม
barista creation ที่เป็นมีรสชาตินิดหน่อยนะคะวิธีใช้ก็ง่ายๆคือแบบเขาขายตัวแคปซูลตัวนี้ก็เปิดเข้าไปแล้วก็หยอดลงไปเลยไม่ต้องแกะ
ครับ อ๋อแค่นั้นเลยเหรอครับ
ใช่หยอดลงไปปุ๊บแล้วก็ปิดใช่ป่ะมันก็จะมีเหมือนเจาะพอปิดแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ประมาณตรงนี้แล้วก็
อืม
พอกดปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนเครื่องต้มน้ำเนาะที่ทำให้ตัวกาแฟเนี่ยมันมีแบบรสชาติหอมกรุ่น
ใช้เวลานานไหมครับพี่ซี
ไม่นานเลยแก้วนึงไม่ถึง1 นาทีเลย
โอ้
เคยกินกาแฟป่ะปกติ
กินครับปกติจะกินพวกอเมริกาโน่พวกกาแฟดำอะไร
ให้เลือกดีกว่า
เดี๋ยวลองเป็นอันนี้ก็ได้
วิวัลโตลังโกความเข้มระดับ4ค่ะ
มัน อืมอร่อยมาก
ยัง
อร่อย
เดี๋ยวแล้วนะ เรียบร้อย สะดวกเนาะ หอมมากเลยอะ พอเสร็จแล้วอะเราเปิดมันอะตัวแอดที่มันทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะลงมาข้างล่างนะคะพอแบบเต็มแล้วค่อยยกไปเทแล้วตัวนี้เขาเอามารีไซเคิลด้วยคือมันเป็นแบบ
อ๋อ
material ที่สามารถเอามารีไซเคิลทำนั่นทำนี่ได้
อ๋อเราไม่ต้องดึงออกมาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ต้องออกมามือเราไม่ต้องจับอะไรทั้งสิ้นเลย
แต่ไวมากเลยนะครับแป๊บเดียว
นี่หอมมาก ได้ไหม
ร้อน
<laughs>
ดีนะครับชอบมากเลย
รับรองเพื่อนจะชอบแล้วคุณพ่อน่าจะชอบมากค่ะก็ใช้ง่ายตรงก้านตรงนี้ข้างล่างมันจะมีที่ตีฟองนมสำหรับคนที่ชอบกินนมนะถ้าเกิดทำลาเต้คือใส่นมเข้าไปก่อนแล้วก็อาจจะใส่อยู่ในเหยือกก็ได้นะคะมันก็จะตี
ครับ อืม ได้เลยครับเดี๋ยวลองดู
เพลินมากน้ำให้กลิ่นหอมทั่วบ้านเลย ไปเราไปดูห้องทำงานสักนิดนึงแล้วกันเนาะ
ได้เลยครับ
ห้องทำงาน
นี่ครับพี่ซี
นี่ห้องทำงานเหรอ
ภูมิใจนำเสนอสุดครับ
ว้าวน่ารักมาก
อันนั้นก็จะเป็นออฟฟิศเคด้วยแล้วก็เป็นที่ถ่ายทำด้วยแล้วก็เป็นห้องเกมเคด้วย
อ๋อ สวยงามอ้าวเนี่ยขอนั่งสักนิดนึงนั่งได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
ปรากฏหักพืช
<laughs>
มุมนี้แบบถ่ายทำเนาะจริงๆตรงนี้เนี่ยเราว่าที่มาติดตั้งอะเรื่องของการควบคุมไฟกับแอร์ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะเพราะว่าด้านหน้ามองออกไปก็เป็นตัวกันสาดที่ไปติดตั้งเลยเนาะสบายตา
ครับ ใช่ครับ ซึ่งดีมากเลยนะพี่ซีเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยแดดตอนยังไม่มีตัวกันสาดเนี่ยแดดมันเข้ามาถึงตรงนี้แต่ตอนนี้มีกันสาดคือแบบไม่ถึงเลยใช่ครับ
ส่องเยอะมากใช่ไหม แสดงว่านี่ทิศตะวันออก นี่มี cast เกมมีอะไรบ้างรู้สึกเหมือนห้องแบบนี้เป็นห้อง cast เกมเลยอะครบมากเลยแล้วดูหูเต็มที่มากอันนี้ส่วนตัว
ใช่ครับ จัดเต็ม คือเรามี plan ว่ากำลังจะเป็นแบบสตรีมเมอร์อยากทำบ้างอยาก cast เกมบ้างก็เลยแบบจัดเซตคอมมาเลย
โอ้โห ปกติเล่นอะไร
จริงๆก็ เล่น ROV
โอ้ย
ซึ่งไม่ต้องใช้คอมเลยใช่ไหม
ไม่ธรรมดา ห้องแบบนี้ก็ต้องมีคำสั่งเสียงคราวนี้ห้องนี้สั่งว่าอะไรคะเนี่ย
มีเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดแบบพร้อมแบบจะทำอะไรก็ได้ จะดูหนังจากคอมหรือว่าจะเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับเคก็จะมีคำสั่งโอเค Google Celica
เซริก้าเหรอ
นี่ก็จะเปลี่ยนสีไฟ
อ๋อเซริก้ามีความแบบไฟแบบ
แล้วก็ปิดผ้าม่านครับ
เฮ้ยไอเดียนี้ดีนะเอาไปตั้งเป็นชื่อแบบใครสักคนหนึ่งในบ้านใช่ป่ะแล้วเราก็โอเค
อืม
Google เราพูดชื่อเขาขึ้นมาดีเลยตรงนี้เรามีติด Google Nest ตัวนึงก็สามารถสั่งได้นะคะเป็นลำโพง
ครับ
AI
จริงๆเคตอนนี้มีแค่คำสั่งเดียว เพราะว่าเราใช้โหมดคำสั่งเนี้ยบ่อยที่สุด แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องสีครับเราจะบังคับ
ทำไมต้องเซริก้ามันคืออะไรอ่ะ
เป็นตัวละครใน ROV ที่เคชอบ แล้วตอนนั้นคิดไม่ออก
อ๋อ
ก็เลยเอาชื่อตัวละครนี้แหละ
เซริก้านี่แหละอ๋อโอเคยักเข้าไว้นะคะเดี๋ยวดูเทเอง
ใช่ จริงครับอย่าง Activate 1126อะครับเพื่อนมาปุ๊บเราพูดเนี่ยเขาคิดว่าเป็นแบบโค้ดลับรหัสลับแล้วมันดูแบบเฮ้ยมีอะไรขึ้นมาเลย
<laughs> สุดยอดมาก เฮ้ย มันดูแบบว่าสายลับนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับ
กลัวจำตัวเลขไม่ได้เองมากกว่า
มีอันนี้เคก็จะใช้บ่อยครับเป็นแบบโหมดปาร์ตี้เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยอันนี้น่ารักมาก ไซส์ห้องกับผนัง ceiling เนี่ยพอทำอย่างนี้แล้วสวยเลยเนาะ
ใช่ ครับ
แล้วมีไฟที่มันไฟเส้นเดินรอบนี้โอ้โห mood ห้องนี้ดีมากโอเคชอบมาก
นอกจากจะเป็นห้องแบบทำงานของเคยังเป็นห้องนอนด้วย
ห้องพักผ่อนเนาะ
นั่งเล่น
สบายๆงีบกลางวันแหมรู้สึกว่าบ้านเนี้ยครบมากเลยอะ ลอง Google Nest หน่อยไหม
ได้ครับ
ลองสั่งสักคำสั่งหนึ่ง
มันมีภาษาไทยด้วยเหรอโอเค Google ปิดไฟทั้งหมด นี่
ที่ยังมีไฟอยู่จะเป็นไฟด้านหลัง <laughs> อันนั้นแยกกันไฟเส้นไม่เกี่ยว
ครับใช่ โอเค Google เปิดไฟทั้งหมด
ไม่
นี่ติดแล้วนะครับ
หลอดละสีสีละหลอดเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วย นี่แหละคือความบันเทิงของการใช้ IoT ในบ้านนะจ๊ะ นอกจากนั้นห้องนี้นะคะยังสามารถสั่งเปิดปิดแอร์ได้ผ่านแอปพลิเคชันด้วยเง่เวลาเราทำบ้านธรรมดาซื้อมาเป็นบ้านปกติ แล้วเราสามารถเสกให้มันเป็น smart home ได้อย่างใจเรา
อืม
แล้วก็คำสั่ง scene ต่างๆ มันเป็นตัวตนเรามากๆเลย ตอนนี้รู้สึกไงบ้างคะ
คือรู้สึกว่ามันตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างอย่างบางครั้งเนี่ยเราอยู่ข้างนอกแล้วเราอยากกลับเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยแอร์เย็นๆไม่ร้อนอะไรเงี้ยครับเราอยู่ที่อื่นเราก็สั่งผ่านแอปได้เลย
นี
ว่าแบบเปิดแอร์เปิดไฟเปิดอะไรเตรียมพร้อมกลับมาบ้านเราก็รู้สึกว่าเออมันทำให้อะไรหลายๆอย่างให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น
่ แล้วถ้าเกิดเวลาเราไปต่างประเทศเราก็สบายใจด้วยบ้านนะใช่ไหมคะ
ใช่ครับแบบสมมติลืมปิดอะไรนู่นนี่นั่นก็ดูแค่ผ่านโทรศัพท์
แล้วไปต่างประเทศน้องสัตว์เลี้ยงทำไงอะคะ
ก็อาจจะเป็นภาระของพี่น้องแทนหรือถ้าพี่น้องไม่ว่างด้วยก็ฝากพี่สิ
ดีอะ ฮะ
<laughs>
สุดท้ายนี้เรามีมินิเกมอีกหนึ่งเกมมาให้เล่นกันค่ะ
เกม Mystery Box กล่องปริศนา มีกล่องปริศนาทั้งหมด 3 ไซส์ เล็ก กลาง และใหญ่ โดยที่ของข้างในก็มีจำนวนและประเภทที่ไม่เหมือนกัน กติกาง่ายๆ คือให้เคเลือกกล่องปริศนา 1 กล่องเป็นของขวัญเล็กๆ น้อยๆ จากพี่ซี แต่ของข้างในจะเป็นอะไรนั้นไปลุ้นกันเลย
เป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าครับ
ไม่รู้เหมือนกันระวังมันดิ้นนะ
นั่น
<laughs> นั่นน่ะ
อย่าจับนะอย่าจับนะอย่าจับก่อน
คือถ้าเป็นพี่ซีเนี่ยคิดว่าน่าจะเอามาหลอกอันนั้นเป็นกล่องใหญ่สุดคิดว่าน่าจะของน้อยสุด
จริงเหรอคิดอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ
คิดอย่างนั้นเหรอ
กล่องเล็กก็น่าจะไม่น่าใช่
เลือกกลางๆจะได้ safe safe เงี้ยหรอ
อันนี้เป็นของแกล้งไหมครับของแกล้งไหมครับ
ก็ไม่แกล้งหรอกค่ะเรา soft สุดแล้วค่ะจริงๆรายการเราเป็นรายการที่ soft ใจเย็นดีปล่อยแกล้งใคร
ก็เดี๋ยวเอานี้มาแลกกับ แม็กแลกกันได้
ไม่เป็นไร คุ้นเคยกับแม็กแล้วไป
<laughs> งั้นเอาเป็นกล่อง
ตรงกลางนะ
กลางก็ได้
อ่ะจัดไป แกะเลยค่ะ อันนี้มาวาง
ของว่างของว่าง เอ้ยไม่ใช่ พี่ซีรู้ไหมครับว่ามีอะไรคิดว่าเคจะชอบไหมครับ
คิดว่าเคน่าจะชอบอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่แน่ใจหลังจากมาบ้านเคแล้วได้เจอสัตว์ประหลาดเต็มบ้านเลยก็เลยไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่าเราจะเลือกว่าเคชอบฝ่ายไหนดี
เอาแล้วนะครับ
แทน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 
ทำไมทีมงานจับหัวกันนะครับ
แทนแทน
เฮ้ย อ๋ออันนี้อะไรครับที่ใส่ให้หมาหรือเปล่าครับ
ใช่
เป็นอุปกรณ์ของน้องหมา อุ้ยน่ารักมากเลยครับอุ้ย
วันนี้ก็
อุ้ยน่ารักมากเลยครับ
น้องหมากินข้าวอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นถุงเท้าเหรอครับ
ใช่ค่ะถุงเท้าน้องหมาก็ได้หรือว่าจะเป็นถุงเท้าของเก้าอี้
ให้แม็กได้ไหมครับอันนี้
ได้ค่ะแม็กจะได้ไม่เกี่ยวเนี่ยแขนเต็มเป็นรอยเลย
ได้ไหม อุ้ย
หมวกน้องแม็ก
ใช่ไหมครับ
หมวกที่แปลงร่างไปคุยกับแม็กได้รู้เรื่อง
อุ้ยน่ารักมากเลยครับ
คิวมากเลย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะเอ๊ะยินดีอะไรดีแล้วแหละ
พี่ซีใจดีเปล่าให้หมดเลยเปล่าสามกล่องอ่ะลอง
ให้ปะล่ะ
ให้เปิดอีกเหรอครับ
อ่ะ
อยากเปล่า
ได้ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้น
โอ้โหใจปั้มมาก
เราก็ต้องให้
เอากล่องเล็กก่อนไหม
ทำไมครับมีอะไรหรือเปล่า
ไปไหน
เอาแล้วนะครับ
เอาละแทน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 
ทำไมตื่นเต้น
แทนแทน
อุ๊ยอุ๊ย อันนี้อ่ะอ๋อกาแฟ
ผลิตภัณฑ์จากทางเซเป้ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเซเป้เป็นบริษัทของใครอะ
เป็นบริษัทของแฟนพี่เอง
<laughs> อันนี้ด้วยไหมครับ
<laughs> ด้วยแต่อย่าให้หมากินนะคะมันเผ็ดค่ะ
อุ้ยชื่อว่า C Max ก็คือให้แม็กกิน
ซี ซีให้แม็กซ์ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ อุ้ยเหมาะนะ
แม็กขนร่วง
C Max ให้พี่ C ครับ C ต้องมีแม็ก
มันอร่อย ใช่ซีต้องมีแม็ก จะห่อจริงจังอะไรขนาดนี้ฮะ
ทำไมทุกคนดูตื่นเต้นกันมาก
ว่าดูลุ้นกับกองสุดท้าย
เฮ้ย
ยัง
อุ้ยเป็นกล่องอะไรครับ
แทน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 หลอดไฟ UVC ค่ะตัวนี้นะคะเหมาะมากๆสำหรับบ้านคนที่มีสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่เวลาทำความสะอาดเนี่ยคนและสัตว์เลี้ยงก็ไม่ต้องอยู่บ้านไม่ต้องมีคนเดินเข้าเดินออกนะคะพอเปิดปุ๊บมันก็จะทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะ
อืม อืม
ได้เลย
ขอบคุณมากครับ
เยี่ยม ขอบคุณมากค่ะ วันนี้นะคะรู้สึกฟินมากนะคะมาบ้านเคเนี่ยเหมือนมาพิพิธภัณฑ์สัตว์แปลกเลยนะ
<laughs>
<laughs> นั่งอยู่ในบรรยากาศอย่างนี้เหมือนรู้สึกอยู่ในช่องของน้องเคเลยค่ะวันหลังขอเอาไปออกช่องเคบ้างนะคะ
โหยินดีเลยครับมาเลยครับผม
CK CK featuring ไรงี้แล้วก็ IoT ในบ้านเครู้สึกว่ามันลงตัวมากมันเป็นซีนที่แบบในบ้านน่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นมีสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีแบบซีนความไฮเทคความ smart เข้าไปด้วยซีว่าดีเลยค่ะ
เคก็ว่าดีครับ
เย้ ไปแล้วค่ะไปกับน้องแม็กเลยบ๊ายบาย
ซีว่าดี ลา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 ซีว่าดี